สวัสดีครับ นี่คือ Verdict Thoughts ใต้คำพิพากษา พื้นที่ที่เรานำคดีจริงจากศาลฎีกา มาเล่าอย่างเข้าใจง่าย และชวนคุณคิดต่อในชีวิตจริง คุณเคยได้ยินไหมครับ เรื่องการออกเช็คที่เจ้าของเช็คเองก็รู้ว่า ไม่มีวันขึ้นเงินได้ นี่คือคดีที่เกิดขึ้นจริง บริษัทหนึ่งตกลงซื้อสินค้าจากอีกบริษัทหนึ่ง สินค้ามีมูลค่ากว่า สองจุดแปด ล้านบาท การซื้อขายเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการ มีใบรับเงิน มีการส่งมอบสินค้าเกือบครบถ้วน คู่ค้าต่างมั่นใจว่าทุกอย่างเดินหน้าได้ตามสัญญา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือจำเลยทั้งสองได้ออกเช็ค ห้า ฉบับ ส่งมอบให้ฝ่ายโจทก์ในฐานะราคาสินค้าทว่าไม่นานหลังจากนั้น พวกเขากลับไปเปลี่ยนลายมือชื่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายในบัญชีธนาคาร และยังสั่งห้ามไม่ให้ธนาคารจ่ายเงินตามเช็คเหล่านั้น ผลลัพธ์คือ เมื่อโจทก์นำเช็คไปขึ้นเงินในวันที่กำหนด ธนาคารปฏิเสธการจ่ายทุกฉบับ แม้ในบางบัญชีจะมีเงินเพียงพอ แต่ก็ไม่สามารถใช้ได้ เพราะมีคำสั่งห้ามจ่าย คำถามสำคัญคือ พฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายเช็คหรือไม่ และเหตุใดศาลถึงตัดสินว่า การกระทำเช่นนี้ ครบองค์ประกอบความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ถ้าคุณเป็นผู้พิพากษา คุณจะมองว่านี่เป็นเพียงข้อพิพาททางการค้าธรรมดา หรือคือการใช้กลอุบาย หลีกเลี่ยงหนี้ที่สมบูรณ์แบบ
ในโลกธุรกิจการทำสัญญาซื้อขายสินค้าดูเหมือนเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นทุกวัน แต่เบื้องหลังสัญญาเหล่านั้น บางครั้งอาจซ่อนกับดักทางกฎหมาย ที่ผู้ไม่สุจริตใช้หลีกเลี่ยงภาระหน้าที่ของตนเอง คดีนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจน เมื่อการออกเช็คไม่ได้ถูกใช้เพื่อการชำระหนี้จริง แต่กลับถูกใช้เป็นเครื่องมือเลี่ยงหนี้อย่างจงใจ ข้อเท็จจริงของคดี บริษัทผู้ขาย โจทก์และบริษัทผู้ซื้อจำเลยที่ หนึ่งทำสัญญาซื้อขายสินค้าประเภทอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียมจำนวน ห้า รายการ รวมเป็นมูลค่ากว่า สองล้านแปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท การตกลงซื้อขายเสร็จสมบูรณ์ มีการออกใบรับเงิน และการส่งมอบสินค้าบางส่วนเสร็จสิ้นในวันเดียวกับการทำสัญญา ส่วนที่เหลือส่งมอบในภายหลัง เพื่อเป็นหลักประกันการชำระหนี้ จำเลยที่ สอง ซึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องกับบริษัทจำเลยที่ หนึ่ง ได้ลงลายมือชื่อและประทับตราบริษัท สั่งจ่ายเช็คจำนวน ห้า ฉบับให้แก่โจทก์โดยแต่ละฉบับมีมูลค่าหลักหลายแสนบาท รวมทั้งสิ้นกว่าสองล้านแปดแสนบาท เช็คทั้ง ห้า ฉบับก็มีวันที่สั่งจ่ายตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายน ถึงเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด การซื้อขายจึงถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามกฎหมาย ทั้งสองฝ่ายต่างมีสิทธิและหน้าที่ต่อกันอย่างครบถ้วน การกระทำที่เป็นปัญหา อย่างไรก็ตาม เพียงหนึ่งวันก่อนถึงกำหนดวันที่สั่งจ่ายในเช็คฉบับแรก จำเลยทั้งสองกลับไปยื่นคำขอต่อธนาคาร เพื่อเปลี่ยนลายมือชื่อผู้มีอำนาจสั่งจ่ายเงินในบัญชีของบริษัทจำเลยที่หนึ่งจากชื่อของจำเลยที่สองไปเป็นบุคคลอื่น พร้อมทั้งมีคำสั่งห้ามธนาคารจ่ายเงินตามเช็คดังกล่าว ผลที่ตามมาคือ เมื่อโจทก์นำเช็คไปยื่นขอขึ้นเงิน ธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินทุกฉบับ โดยอ้างเหตุผลต่างกันไป เช่น ลายมือชื่อไม่ตรงตามเงื่อนไขที่แจ้งไว้กับธนาคาร หรือมีคำสั่งห้ามจ่าย แม้บางครั้งบัญชีจะมีเงินพอชำระก็ตาม การต่อสู้คดีของจำเลย ฝ่ายจำเลยยกข้อโต้แย้งว่า การออกเช็คดังกล่าวเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งในกระบวนการซื้อขาย แต่ในขณะนั้นโจทก์ยังส่งมอบสินค้าครบถ้วนไม่เสร็จ จึงเห็นว่าหนี้ยังไม่ถึงกำหนดชำระ ดังนั้นการออกเช็คในเวลานั้นไม่ใช่หนี้ที่บังคับได้ และไม่ควรถือว่าเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เหตุผลของศาล ศาลฎีกากล่าวชัดว่า สัญญาซื้อขายถือว่าสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกัน และมีการออกใบรับเงิน การส่งมอบสินค้าบางส่วนในวันเดียวกัน และที่เหลือส่งภายหลัง เมื่อปรากฏว่าจำเลยทั้งสองไปเปลี่ยนลายมือชื่อผู้มีอำนาจก่อนวันขึ้นเช็คเพียงหนึ่งวัน และมีคำสั่งห้ามธนาคารจ่ายเงิน จึงชัดเจนว่ามีเจตนาที่จะไม่ให้เช็คถูกใช้ชำระหนี้ตั้งแต่ต้น การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดตามมาตรา สี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค คือ การออกเช็คโดยเจตนาไม่ให้มีการใช้เงินตามเช็ค คำพิพากษาศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยทั้งสองตามกฎหมาย โดยจำเลยที่หนึ่งถูกปรับรวม สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ส่วนจำเลยที่สองถูกจำคุก สิบห้า เดือน พร้อมให้นับโทษต่อจากคดีอาญาเดิมที่มีอยู่แล้ว เมื่อคดีถึงศาลฎีกา จำเลยทั้งสองฎีกา แต่ศาลฎีกายืนตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เห็นว่าคำอ้างของจำเลยไม่มีน้ำหนักพอจะหักล้างข้อเท็จจริงได้ เพราะหนี้เกิดขึ้นจริง และมีผลบังคับแล้ว การออกเช็คในลักษณะนี้จึงถือเป็นการกระทำผิดครบถ้วน ขอสรุปสาระสำคัญจากคดี หนึ่ง หนี้จากสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นและบังคับได้ตั้งแต่วันตกลงและมีการออกเอกสาร แม้สินค้าจะยังส่งมอบไม่ครบก็ตาม สอง การออกเช็คไม่ใช่เพียงการจ่ายเงินล่วงหน้า แต่เป็นการผูกพันตามกฎหมาย หากผู้จ่ายเช็คเจตนาทำให้เช็คใช้ไม่ได้ ถือว่ามีความผิดอาญา สาม. การเปลี่ยนลายมือชื่อผู้มีอำนาจ และสั่งห้ามธนาคารจ่าย เป็นการแสดงเจตนาชัดเจน ว่าผู้จ่ายไม่ประสงค์ให้เช็คถูกใช้ ถือว่าทุจริต สี่. ศาลฎีกาตอกย้ำว่า ความผิดตามกฎหมายเช็คไม่ได้ขึ้นกับข้ออ้างเรื่องการส่งมอบสินค้าครบหรือไม่ครบ แต่ขึ้นกับการมีหนี้และการออกเช็คโดยสุจริตหรือไม่ นี่คือเรื่องจริงที่ตอกย้ำว่า เช็คไม่ใช่เพียงกระดาษหนึ่งใบ แต่คือพันธะทางกฎหมายที่ร้ายแรง หากถูกใช้ผิดทาง อาจนำไปสู่โทษจำคุก และค่าปรับมหาศาลได้ หลายคนเมื่อฟังคดีนี้อาจรู้สึกว่าก็แค่เช็คเด้ง เรื่องแบบนี้เห็นกันบ่อยในสังคมไทย จนบางคนแทบไม่รู้สึกว่ามันร้ายแรงอะไร แต่ความจริงแล้ว กฎหมายมองเรื่องนี้ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง เพราะการออกเช็คไม่ได้เป็นเพียงการเขียนตัวเลขลงบนกระดาษ แต่การประกาศต่อสาธารณะว่า คุณมีหนี้และคุณรับปากจะชำระหนี้นั้น ความน่าเชื่อถือทั้งหมดถูกส่งต่อผ่านเช็คหนึ่งใบ คู่ค้าหรือผู้รับเช็คจึงตัดสินใจทำธุรกรรมต่อไป โดยเชื่อมั่นในเอกสารชิ้นนั้น ลองคิดในมุมของโจทก์บริษัทที่ส่งมอบสินค้าไปกว่า สองจุดแปด ล้านบาท เขามั่นใจว่าเมื่อถึงกำหนดก็จะได้รับเงินคืนตามเช็ค แต่สิ่งที่เจอคือคู่ค้าเปลี่ยนลายมือชื่อในบัญชี และสั่งห้ามธนาคารจ่ายเงิน ถามตรงๆ คุณจะรู้สึกอย่างไรถ้าเป็นฝ่ายนั้น บางคนอาจโต้แย้งว่า ก็สินค้ายังส่งไม่ครบ ทำไมต้องรีบขึ้นเงินเช็ค แต่ศาลชี้ชัดแล้วว่า สัญญาซื้อขายมีผลสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ตกลงกันหนี้เกิดขึ้นจริงทันที การส่งสินค้าบางส่วนในภายหลัง ไม่ทำให้หนี้เป็นโมฆะการออกเช็คจึงการผูกพันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คำถามสำคัญคือทำไมบางคนยังกล้าใช้วิธีนี้คำตอบอาจอยู่ที่ความเข้าใจผิด คิดว่าเช็คเป็นเพียงหลักประกันที่ถ้าใช้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องของข้อพิพาททางแพ่ง แต่กฎหมายกลับมองว่าหากออกเช็คโดยเจตนาไม่ให้ใช้ได้ ถือเป็นความผิดอาญา และมีโทษทั้งจำคุกและปรับ สะท้อนให้เห็นว่าเรื่องการเงินไม่ใช่แค่สัญญาใจ แต่คือพันธะทางกฎหมาย และทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอ คดีนี้ยังชี้ให้เห็นอีกด้านหนึ่งของสังคมธุรกิจ คือความไว้ใจ คู่ค้าส่วนใหญ่ต้องทำธุรกรรมโดยเชื่อใจกัน แต่หากมีคนเพียงบางกลุ่มใช้ช่องทางนี้หาผลประโยชน์ศรัทธาในระบบธุรกิจทั้งหมดก็ถูกบั่นทอน การค้าโดยรวมก็เสียหาย ดังนั้นคำพิพากษานี้ไม่ได้เป็นเพียงการลงโทษจำเลยทั้งสอง แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณให้ทุกคนรู้ว่า เช็คไม่ใช่เครื่องมือเล่น ๆ แต่คือสัญญาที่มีผลบังคับ และผู้ที่ใช้มันผิดทาง จะต้องรับผิดชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คดีเช็คเด้งนี้อาจดูเป็นเรื่องของกฎหมายและธุรกิจ แต่ถ้าลองมองลึกลงไป มันสะท้อนเรื่องคุณค่าของคำพูด และความน่าเชื่อถือของตัวเราเองได้อย่างชัดเจน เวลาที่เรายื่นเช็คให้ใครสักคน มันไม่ใช่เพียงกระดาษหนึ่งใบ แต่มันคือการประกาศว่า ฉันรับผิดชอบ ฉันรักษาสัญญา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เช็คถูกเด้ง ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันคือการบอกกับโลกว่าคำพูดของฉันไม่มีค่า คุณค่าของตัวเรามักไม่ได้วัดจากคำที่เราพูด แต่จากการกระทำที่ทำให้คำพูดนั้นหนักแน่นขึ้น ถ้าเราบอกว่าจะทำแล้วเราทำได้จริง คนรอบข้างก็จะเชื่อมั่นเรา แต่ถ้าเราบอกแล้วไม่ทำ บ่อยครั้งแค่เพียงครั้งเดียว ความเชื่อใจก็อาจหายไปตลอดกาล การที่ศาลฎีกาชี้ว่า การออกเช็คโดยเจตนาไม่ให้ใช้ได้ เป็นการกระทำที่ทุจริต สะท้อนชัดว่าการทรยศต่อความไว้ใจของผู้อื่น ไม่ใช่แค่ทำลายคนอื่น แต่ทำลายเกียรติของตัวเองด้วย บางครั้งเราอาจคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่ครั้งเดียว หรือไม่มีใครรู้หรอก แต่ความจริงคือ ความน่าเชื่อถือไม่ต่างอะไรกับแก้วใส ๆ ที่แตกแล้วต่อให้ซ่อมก็ไม่เหมือนเดิมอีก ดังนั้นถ้าคุณอยากรักษาคุณค่าในตัวเอง อย่าปล่อยให้คำพูดหรือสัญญาที่ให้ไว้กลายเป็นสิ่งว่างเปล่า อย่าปล่อยให้ใครต้องมองคุณเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เรามีค่าที่สุด ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่คือความเชื่อใจที่ผู้อื่นมีให้ คดีนี้จึงไม่ใช่เพียงบทเรียนทางกฎหมาย แต่เป็นบทเรียนชีวิตว่าคุณค่าในตัวเราวัดได้จากการรักษาสัญญา และการทำให้คำพูดของเรามีน้ำหนักเสมอ คดีเช็คเด้งมูลค่ากว่า สองจุดแปด ล้านบาทนี้ ศาลฎีกาตัดสินชัดเจนว่า การออกเช็คโดยเจตนาไม่ให้ใช้เงิน ไม่ใช่เพียงปัญหาทางธุรกิจ แต่เป็นความผิดอาญาที่มีโทษทั้งจำคุกและปรับ เรื่องนี้สอนเราว่า ความน่าเชื่อถือไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้ในวันเดียว แต่สามารถพังทลายได้ในเสี้ยววินาที เมื่อเราทำให้คำพูดหรือสัญญาของเราไร้ค่า ในโลกแห่งการทำงานและธุรกิจ สิ่งที่ค้ำประกันชีวิตเราไม่ได้มีแค่เงินทองหรือทรัพย์สิน แต่คือความจริงใจและความรับผิดชอบที่คนอื่นมองเห็นในตัวเรา ไม่ใช่ทุกเช็คที่ออกจะมีค่าในสายตาศาล แต่ทุกคำพูดที่รักษาจะมีค่าในสายตาคนทั้งโลก
นี่คือ Verdict Thought ป้ายคำพิพากษาคดีจริง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิต ขอบคุณที่ติดตามครับ